สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และทางทีวีออนไลน์ เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า วันนี้พบกับผมลุงทรณคำนะครับ ทางเราเนี่ยนำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ช่วงแรกของเราในวันนี้คือช่วงของพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยนะครับ ได้นำน้ำดื่มจำนวน หกร้อย ขวด มอบให้กับครอบครัวผู้ประสบวาตภัยนะ ในพื้นที่หมู่หนึ่ง หมู่สาม แล้วก็หมู่ห้า นะ ในตำบลปากคม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนั่นเอง ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะฮะ ให้พี่น้องประชาชนพร้อมทั้ง อ่า ประสานข้อมูลกับผู้นำท้องถิ่นนะฮะ ในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปอีกด้วย ก็คือถ้ามี เกิดเหตุหรืออะไรขึ้นมาสามารถประสานเข้ามาได้นะฮะ ทางเราก็ยินดีเข้าไปช่วยเหลือ นะ ช่วงแรกของเราในวันนี้ก็มีประมาณนี้ แต่เดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะ เราจะมาพูดถึงทุกวันนี้น้ำมันค่อนข้างแพงใช่ไหมฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำมันนะครับว่า ในบ้านเรานะฮะ น้ำมันเนี่ยได้เข้ามาในประเทศเราเมื่อไหร่นะ แล้วก็คือสั่งซื้อมาจากไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าอดีตเขาเป็นยังไงกันนะ เดี๋ยวช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนสักครู่ครับ